แตกกันหมดแล้วครับข้างบนนะครับ มาดิมิดเอ้ย โอเคครับก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูนะครับวันนี้นะครับผมก็มากับปืนฉีดน้ำตัวใหม่นะครับปืนฉีดน้ำตัวนี้นะครับไม่ใช่ปืนฉีดน้ำในร้านค้านะครับอันนี้เป็นปืนฉีดน้ำที่ต้องเติมติด top เซิร์ฟนะครับถึงจะได้มานะครับโอเคคุณสมบัติพิเศษของมันก็คือแป๊บนึงแป๊บนึงขอยิงก่อน นะครับ มันสามารถเอามาเล่นในห้องปิดบอมได้นะครับไอ้เหี้ยแล้วเกือบตายแล้วไม่เด้งมาได้ไงวะ เหี้ย โอเคครับขอบคุณสำหรับมิด AGB นะครับ <laughs> สงสัยเขารู้ว่าเราเป็นกังฟูนะครับน่าจะรู้แหละนะครับ โอเคเราก็อัดไปเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันแรงไหมนะแต่ก็น่าจะได้อยู่นะ อัดไปเลย เราจะเก็บกระสุนไว้ต้านไหม เก็บกระสุนไว้ต้านดีกว่านะครับรู้สึกว่ามันเปลืองอะนะ โอเคธนูยิงไปก่อนนะครับ ระเบิดด้วยมีอะไรยัดไปหมดนะครับ ปืนหลักเราต้องเก็บเอาไว้นะครับเดี๋ยวกระสุนมันหมดไงนะครับ ให้เพื่อนเราอัดไปก่อนเลยแล้วกันเนาะแล้วก็จะยืนนิ่งๆแล้วกันนะครับ เราดูผลงานนะฮะ <laughs> มาแล้วมาแล้วมัมมี่มาแล้วครับ เปิดคลิปมาก็เป็นเกือบครึ่งห้องอะนะ ยิงต้านไปหาเพื่อนแม่งเลยนะครับ ไม่มีอะไรทำนะครับยิงต้านไปยิงต้านไปยิงต้านไปนะครับนั่นแหละแตก <laughs> โอเคครับ โอ้ แตกกันหมดแล้วครับข้างบนนะครับ มาดิมิมิดเอ้ย อ้ายเกือบกู ไปแล้วครับไม่อยู่แล้ว ขอเง้นก่อนนะครับตอนนี้นะครับ ชึบชึบอ่ามาทางนี้สวย ขึ้นเร็วสวยนั่นแหละครับ <laughs> โอเคครับผมก็เดี๋ยวจะโดดมาตรงนี้มันจะรอดไหมเนี่ยกู โอ้เพื่อนเราเพื่อนเราโดดตกด้วยนะครับ ไอ้เหี้ยจิบหายแล้วไงกูก็ตกเหมือนกัน โอเค วิ่งไปเลยครับอุ้ย อุ๊บโดด หลังเข้าเฮ้ยเอ้า เหี้ยติดโอลิเวอร์อีกกู กำนะครับไปแล้วครับ <laughs> เฮ้ยมันมีมัมมี่อยู่ตรงนี้ว่ะ อันนี้มันยืน เอ เอฟ เค นะครับมันมองไม่เห็นเรานะครับ มีใครเห็นแล้วปะวะ มันตัวนี้ไม่เห็นแล้วละครับ วิ่งนี่ครับจ้ำนี่ครับ โอ้โหแม่งเยอะมากเลยนะครับแม่งเป็นกันทั้งห้องแล้วมั้งเนี่ย อะไร อะไร เอ้ย อะจึ๊บ จึ๊บ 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 ยังไม่รอดว่ะเชยยังดักกันหมดแล้วครับ ก็จากที่ลองยิงมานะครับปืนตัวนี้ก็น่าจะเบาเหมือนเดิมนะครับ เฮ้ยเชี่ยติดแฟลช หนีก่อน แล้วขาววอกเลยนะครับ เฮ้ยหลังเข้าเพื่อน เอ้ยเกือบแตก เพื่อนช่วยด้วย รับหนูทีอ่ะ โอเคครับ มาครับมาครับขอบิดหน่อยขอบิดหน่อย <laughs> ขอบคุณมากนะฮะสำหรับคนที่ชื่อว่าคิตตันนะครับคิสตัล นี่คนนี้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับที่โยนมีดมาให้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะ เขาเวลเท่าไหร่วะ เวลร้อยยี่สิบนะครับโหเวลยังสูงเลย น่าจะแบบว่าสายยืนบ้านนะครับ โอเคอัดไปเลยครับ อ๋อไม่รู้ว่าแรงไม่แรงนะครับแต่ว่าก็ที่ยิงยิงมาก็แบบเฉยๆอะนะ damage แล้วปืนนี้มันโคตรแพงเลยนะครับมันไม่ได้แบบว่าขายในร้านค้าแล้วมันแพงมากเลยนะครับ แบบกระบอกหนึ่งก็แบบต้องติด top เซิร์ฟก็คือเติมประมาณกี่หมื่นก็ไม่รู้นะครับหลายหมื่นอยู่อะ น่าจะเป็นปืนแบบเหมาะสำหรับสะสมนะครับไม่ได้เอามายิงให้มันโหดอะไรเงี้ยนะครับเออเอาไว้โชว์อะไรเงี้ยนะครับ มันมีปืนพกอีกอันหนึ่งด้วยนะครับแต่ผมไม่ได้หยิบปืนพกมานะครับ ยิงให้มันเด้งไปนะครับวิถีคนเกลียนนะครับให้มันเด้งไปนะครับนั่นแหละครับ <laughs> เอ้ย งานเริ่มเข้าแล้วครับ มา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  อัดเข้ามุมไปเลยครับ โอ้โหเยอะแล้วครับเยอะแล้วครับตอนนี้ มีตัวดักว่ะ โดดไปไม่น่ารอดนะครับ เออ โอ้ย มาดีมาดีเดี๋ยวเราจะรอเกียนเหมือนเดิมนะครับรอเกียนเหมือนเดิมเลยนะครับผม ถือว่าเป็นการช่วยมัมมี่ไปในตัวนะครับ พี เอฟ เค หนึ่ง อืม โอลิเวอร์เล่นธนูอะไรอยากเล่นธนูนี้มั่งจังเลยนะครับน่าจะยังมัมมี่มัมมี่แรงน่าดูเลยนะครับ โอเคกระสุนตอนนี้เหลือห้าเอ้ยหกสิบสามนัดนะครับ น่าจะสบายสบายนะครับ เพราะว่าเพื่อนเราก็ยังไม่ตายกันนะครับอยู่ข้างบนกันเต็มเลยนะครับ เข้าไป ไม่ต้องออกมานะครับ อืม เดี๋ยวเหลือประมาณสักยี่สิบวินี่ผมจะขอไปล่าแล้วกันนะครับจะตายหรือว่ารอดก็ช่างแม่งแล้วกันนะครับจะวิ่งแล้วนะครับ เฮ้ยตามมาเด ตามมาเด ตามมาเด จึ๊บ ข้างหลังเหมือนจะแตกแล้วนะครับสวย เฮ้ยเอ้ามันมีตัวดักตัวนี้เหรอ อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย เจอสเต็ปวิ่งวนไปนะครับ อะไรนะอะไรนะทำอะไรนะ ก็อันนี้ผมบอกเลยนะครับอันนี้เป็นมัมมี่คลาสสิกนะครับถ้าแบบไม่ใช่มัมมี่คลาสสิกเนี่ยผมจะวิ่งไวกว่านี้เยอะเลยนะครับ โอเค ห้าวิสุดท้ายนะครับวิ่งไปไล่ฟันแม่งดีกว่านะครับ อะไร ทำอะไรเพื่อน โอเคก็ชนะไปนะครับ มาเข้ามาถ่ายเจอโอลิเวอร์เฉยเลยนะครับวันนี้ผมถ่ายตอนเที่ยงนะครับ ของวันที่ยี่สิบสี่นะครับก็วันนี้แหละนะครับวันที่ลงคลิปแหละ อุ้ย อ้าว กูไปแล้ว มันอยู่แล้วนะครับ โอ้โหมันเกือบแตกสองสามรอบแล้วนะ ถ้ามันถือ AGB แล้วแบบว่าแบบเกือบแตกแต่มันก็ไม่แตกว่ะ ต้องใส่ดวงดีอยู่นะครับ ใช้ได้ใช้ได้นะครับอย่างนี้ โอลิเวอร์เป็นมัมมี่ด้วยนะครับมาเด้ โดดมาตรงนี้เลยนะครับ ดึงเฮ้ยติดแล้ว เดี๋ยวผมจะขอเล่นมุมบั๊กตรงนี้แล้วกันนะครับข้างบนเนาะ ตรงนี้มันบั๊กได้นะครับมันไม่โดนแบนนะครับ เพ <coughs> ราะฉะนั้นก็สามารถเล่นได้ปกติเลยนะครับ โอเค นี่ตรงนี้เล่นได้นะครับแต่ว่าอย่าขึ้นไปข้างบนนี้นะถ้าขึ้นไปข้างบนนี้โดนแบนนะครับ โอเคนะครับ นี่อะไรอะไรทำอะไรครับ รอเลยรอเลยนะครับ มาแน่นะครับนี่ไง มาชัวร์นะครับผมบอกเลยนะครับ เฮ้ยแล้วผมคนเดียวด้วยไอ้เหี้ย รอดไหมเนี่ยกู มาดิ มาดิ ชิบหายแล้วไง โอเคครับก็มองแค่ตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่ต้องมองนะน่าจะข่วนไม่ถึงเรานะครับ ล่วงไปโอ้โหแล้วแบบ เยอะสัตว์ ล่วงไปหนึ่ง ล่วงไปอีกหนึ่ง ล่วงไป ล่วงไปไหม อือ ทำไรไม่ต้องขึ้นมา โอ้โห ความพยายามแม่งสูงมากเลยนะครับมัมมี่ห้องเนี้ย ก็เดี๋ยวอาจจะได้เป็นตาสุดท้ายนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นมัมมี่หรือเปล่านะครับมาขอมีดหน่อยขอบคุณมากคนนี้เขาแบบ ตัวยงว่ะ เฮ้ยโอเคครับผมก็ขออนุญาต ไม่ให้มีดตกแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันมันจะชิบหายนะ ตายไปหนึ่งครับผม เฮ้ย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 ปืนอะไรคิดคู่เหรอ โอเคนะครับก็ตอนนี้ผมเป็นมัมมี่ว่ะทุกคน ไม่เป็นไรนะครับได้อยู่ได้อยู่ ติดติดติด สวยไล่ตบมันอย่าให้มันรอดครับ โดดไปแล้วนะครับล่าสุดโดดไปแล้ว สวยอะเพื่อน ดักได้สวยเลยนะครับ โอ้โห แล้วข้างบนจะเข้าได้ไหมเนี่ย แล้วผมไม่ได้กด skill F มาด้วยนะครับโอ้โห แล้วชิบหายจะฟันได้ไหมเนี่ย เอามาทำอะไรอยู่ในนี้คนเดียวครับ มาทำอะไรอยู่ในนี้คนเดียวครับ ตายไปนะครับ ตัวสุดท้ายครับผม ไปเลยหาเลยนะครับ ฮึบ โอเค ขอหาสักครู่นะครับ ตัวเดียว บนป้ายไม่มีนะครับ ผมว่ามันต้องแอบอยู่สักมุมหนึ่งแน่เลย มุมที่มันแบบพิเรนพิเรนเงี้ย ตัวนี้มีปะ ตัวนี้ก็ไม่มีนะครับ อืม ตรงนี้ผมเหมือนจะเคลียร์หมดแล้วนะ โอเค แตกแล้วครับผม โอเคครับ แล้วก็ผมขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Going all in and I'll do it cause I can. Feel like you're falling, catch yourself with my hand. I'll pull you back up to your feet, feel the land, yeah. These words, the verse, it hurts. I work, rehearse, I purge the curse.